สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แหม่มก็จะ ทำ ผัก kanchana ไฟแดงนะคะทำคลิปนี้เผื่อแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าผักบุ้งเนี่ยหาซื้อยากแล้วก็แพงด้วยนะคะ ลองไปหาผักที่ชื่อว่า kanchana นะคะ แล้วก็มาผัดไฟแดงดูนะคะ อร่อยดีค่ะ ไปดูวิธีทำกัน ก็ปรุงแบบไฟแดงนะ ใส่พริกกระเทียมลงไป ตำนะคะ จะได้หอม แล้วก็ใส่ เต้าเจี้ยวลงไป น้ำมันหอยใส่นิดนึง น้ำมันหอย ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเต้าเจี้ยวเขาเค็มแล้ว ซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็ตัดน้ำตาลนะคะ นิดนึง ตัดน้ำตาล แล้วก็พริกไทย โอเค ค่ะก็ตั้งกระทะให้น้ำมัน ให้ให้ควันขึ้นเลยนะคะ แล้วก็เทลงไปเอียงกระทะหน่อยหนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็รีบผัด ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัก kanchana ไฟแดงเนาะหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันค่ะ